สวัสดีครับพี่น้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้นะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ การทำให้ดอกฝรั่งนะครับเขาเรียกว่าออกดอก เพราะว่าปกติเนี่ยฝรั่งออกมาโดยส่วนใหญ่นะครับ จะมีเฉพาะใบนะครับ เห็นไหม นี่ครับ สังเกตเลยนะครับ ออกมาเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้นะ นี่ไหมครับ ออกมาก็มีแต่ใบใช่ไหมครับ ออกมาใหม่ก็จะมีแต่ใบนะครับ มีแต่ใบ แต่ทำไมฝั่งนี้เรากำหนดได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักปลาทะเล ง่ายกว่าที่คิดครับ เพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลย ไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อได้ที่ แอท ฟินเฮด เก้าเก้า ครับ พี่น้องสังเกตดูว่าตรงนี้นะครับ เนี่ยมีดอก ตรงนี้มีดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือดอก พี่น้องรู้เนาะ ดอกที่ยังไม่บานนะครับ เนี่ยดอกฝรั่ง ดอกฝรั่ง ตรงนี้เป็นฝรั่งหงเป่าซือนะครับ นี่เป็นดอกฝรั่ง ดอกฝรั่ง อันนี้เป็นดอกฝรั่ง ดอกฝรั่งนะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับ ปล่อยธรรมชาติไม่มีนะครับ กิ่งนี้มีนะครับ เพราะอะไรนะครับ นี่คือการตัดแต่งกิ่ง เห็นไหมครับ ผมตัดปุ๊บ ออกมานะครับ กิ่งใหม่ออกมา จะมี ใบออกมานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีใบออกมาปุ๊บ แล้วสักพักหนึ่งจะเป็นตาดอก นะครับ อันนี้ก็ออกมาเหมือนกัน เหมือนกันเลย แต่ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นยอดปกติไม่ได้ตัดนะครับ ออก ออกมามีแต่ใบ มีแต่ใบนะครับ คลี่ดูไม่มีดอกเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย มันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันที่ผมตัดให้ดูก่อนนะ จะได้รู้ว่าตัด ตัดตรงนี้ใช่ไหมครับ ออกมาอีกสองกิ่ง กิ่งนี้นะครับ มีดอก เห็นไหมครับ ดอก กิ่งนี้ที่ถูกนะตัดแล้วมันแตกออกมาใหม่ อันนี้แตกออกมาใหม่นะครับ แบบนี้ วิธีทำทำยังไงนะครับ กิ่งพวกนี้นะครับ ยัง ไม่ได้ถูกตัดนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นกิ่งแบบเนี้ย มีแต่ตาใบอย่างเดียว เขาเลยเรียกว่าฝรั่งพันดูใบ พันดูใบ คือไม่ออกผลให้กินเลยนะครับ เวลาตัดเราก็ตัดไปเลยนะครับ ให้มันแบบ สมมติว่า เราอยากให้ออกมาอีก อันนี้มันกิ่งเยอะแล้วเนาะ ตรงนี้น่ะ จริงๆผมจะเอาไว้เป็นตอนกิ่งนะครับ ไว้ ไว้ไปเป็นการที่เรียกว่า ให้ขยายพันธุ์นะครับ ฝรั่งผมก็ซื้อเพราะว่ากิ่งหนึ่งอ่ะซื้อมาสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเนาะ แล้วแต่ที่มันก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ เนี่ยเวลาเราตัดนะครับ สังเกตมันจะมี สีดำนะครับ กับสีเขียวๆขาวๆนะครับ ตรงนี้ให้เราตัดอย่างนี้นะครับ ขยับลงมาเนี่ย ให้อยู่ระหว่างเนี่ยครับ ตัดเลยนะครับ เนี่ยไม่เอาไม่ตัดตรงแก่มากนะครับ ให้มันมีแบบเนี่ย ประมาณเนี้ยได้หมดเลย แล้วมันจะแตกมาแถวๆเนี้ยครับ เนี่ย เนี่ย หรือว่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย แล้วมันจะแตกออกมาเป็น คู่ดอก นะครับ ไอ้คู่กิ่งแล้วก็เป็นดอกออกมานะครับ นี่เห็นไหม อันนี้มันยาวไปใช่ไหมครับ เราไม่ได้ตัดแบบอ่อนๆสูงๆนะ แล้วก็ตัดประมาณกันนะครับ ให้แบบมันเป็นเหมือนแบบกิ่งวัยรุ่นที่แบบ ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับ พร้อมที่จะแบบว่าการส่งอาหารการขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัดเลยเนี่ย เนี่ยคิดง่ายๆนะครับ แบบ ให้มันอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะครับ ถ้านี้ ตัดออกไปได้ เพราะว่าถึงเราเหลือไว้กิ่งเดียว กิ่งเมื่อกี้มันตัดออกเพราะอะไร เดี๋ยวมันก็แตกมาอีกสองนะครับ เนี่ยไม่เคยมีออกเลย ถ้าไม่ทำไม่ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ มันจะออกมาพร้อมกันหมดเลยนี่ครับ โอเค นี่เห็นไหมครับ อันนี้ตัดไปแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยถูกตัดไปก่อนหน้านี้ นี่ครับ คุณเห็นดอกเปล่า ออกมาเป็น step แบบนี้หมดเลยนะครับ อันนี้สูงแค่ไหนนะครับ เนี่ย แตก แตกกิ่งจริงนะครับ แต่ไม่ออกดอกนะครับ ถ้าเราตัดแบบนี้เราจะออก แล้วคุณจะกำหนดให้กินทั้งปีก็ได้ คือคุณก็ตัดมาทีละฝั่งทีละฝั่ง ชุดนี้ออกนะครับ ชุดนี้ ชุดที่ผมให้ไปตอนแรกนะครับ เนี่ย ประมาณก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ถึง ยี่สิบ วันเนี่ย มาได้เท่านี้ เราตัดวันนี้ไปรุด ก็กินนะ กินอันนี้เสร็จอีก ยี่สิบ วันกินตรงนี้ต่อนะครับ แล้วเราก็ไปตัดฝั่งนู้นต่อ อันนี้เป็นวิธีการนะครับ ส่วนกิ่งต่ำๆเนี่ย ผมจะไม่ตัดเพราะว่าผมจะเอาไว้ตอนกิ่งเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ไม่มีออกเลย ทำง่ายๆ แค่ตัดนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะเนี่ยนะครับนะ ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัดแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะออกมานะครับ เป็นเรียกว่าให้คุณได้เห็นแบบชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ รอยตัด รอยตัดอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะออกมา เห็นไหมครับ เนี่ย ดอกออกมา สเต็ปเดียวกันหมดเลยนี่ครับ กิ่งนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ ใครไม่ออกเอาวิธีนี้ไปทำเลย เดี๋ยวเพื่อนๆล้อว่าเป็นพันธุ์ดูไบ อย่าให้เขาล้อ เป็นพันธุ์ที่เรียกว่าดกกากซ่าครับ